เหมือนวัดฉาถามผู้เจ้าว่าพระอรหันต์ตายแล้วไปไหน ผู้เจ้า ไปไหนเนาะ วัดฉาก็ถามว่าไปเกิดใช่ไหมผู้เจ้าบอกไม่ใช่ไม่ไปเกิดใช่ไหมไม่ใช่ ทั้งไปเกิดทั้งไม่ไปเกิดไม่ใช่เกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ไม่ใช่ วัดฉาก็งง บอกไม่เลื่อมใสผู้เจ้าละงงถามอะไรก็ไม่ใช่หมดเลย ผู้เจ้าบอกสมควรแล้วที่จะงง <laughs> เพราะมันเป็นเรื่องที่ยาก ก็เลยถามวัชชะ วัชชะเธอรู้ไหม เอานะเอาแบบง่ายๆบอกนี่ เธอเห็นไฟกองนี้ไหม นะ เธอรู้จักไฟไหมรู้จักเห็นไฟกองนี้ไหม เห็น รู้ไหมว่ามันลุกด้วยอะไรด้วยหญ้าและไม้แห้ง นะแล้วเวลาไฟดับไปเธอรู้ไหมรู้มันดับไปเพราะอะไรรู้ไหม รู้ว่าดับไปเพราะหญ้าและไม้แห้งมันดับไป แล้วถ้าถามว่า เปลวไฟมันดับไปทางทิศไหน เธอจะตอบยังไง มันดับไปทางทิศไหนวัชชาก็ตอบไม่ได้ เมื่อเปลวไฟมันลุกขึ้นมาเวลาหายมันก็หายไป มันหายไปเฉยๆมันไม่ได้หายไปทางทิศเหนือใต้ออกตกไม่ใช่เปลวมันวิ่งไปปู๊ดไปทางทิศเหนือแล้วหายไป มันก็ไม่ใช่วัชชาก็เลยตอบไม่ได้ นะ <coughs> พระเจ้าก็บอกเหมือนกันวัชชา นะ เมื่อเหตุปัจจัยมันดับแล้วเนี่ยมันก็คือดับไปเฉยๆ นะ พระอรหันต์ไม่ยึดขันธ์ห้าเป็นตัวตนแล้ว นะ ก็เข้าสู่ มหาสุญญตาว่างอย่างยิ่งหรือปรมานุตตรสุญญตา นะ ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปทิศไหนถ้ายังมีการมาการไปก็ต้องมีการเกิดและการตาย ก็ยังนิพพานไม่ได้ที่พระเจ้าบอกว่า นติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าการน้อมไปมีการมาและการไปจะมี อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปมี การเคลื่อนและการเกิดต้องมีคือตายและเกิดต้องมีเคลื่อนคือตาย อุปาตะหรืออุบัติคือเกิด นะ จุตูปปาเตอสติเนวิทานะหุรังนะอุพยมันตะเลถ้าการเคลื่อนและการเกิดไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ เพราะนั้นจะมีการมาการไปไม่ได้คำถามจึงถามผิดนะว่าพระอรหันต์ตายแล้วไปไหนไม่มีการไปไหนทั้งสิ้น หายไปเฉยๆ อย่างนี้ จบจากขันธ์ห้าไป นะ